ก็ ถ่ายรูปค่ะแต่เราไม่ได้ช่วยปิ้งนะ <laughs> ไม่ถ่าย
ปิ้งเลยปิ้งเลย แชร์ให้หน่อยดู ปิ้งเอง
อัน
ตอนนี้มาย่างไก่อยู่นะคะ
บรรยากาศหน้าหนาวบ้านเราเนาะลมก็พัดบ่อยๆ
อันนี้ยังไม่ค่อยนาน
อ่ะแล้วเขาแข่งเรือมือใดพี่อัน
ที่แปด
แปดเดือนหาบอก
แปด
เอ้า
แปดเดือนหนา
ลอยกระทงวันที่
แปด
ศรีสะเกษนี่ไงนี่ไง
แค่แน่พอ
เคยคิดถึงอันหลวงพ่ออีหยังนะ หลวงพ่อเสริมให้กำลังใจ อยู่สีทองก็มี ป๊าด ไทยวาหอยสุรีสีทองหายาก ตามธงหน้ามีบักลายหนึ่งพี่น้อง คุณกำลังอยู่กับไทยบ้านบันเทิงโชว์บางวันเลาะบางวันก็ไม่เลาะวันนี้ช่วงสายของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พี่น้อง พามาเบิง บรรยากาศหลังน้ำลด ตอนนี้เราออกจากบ้านกะทิมุ่งหน้าไป บ้านปะโดโอ้มาแมน ข้างหน้าสิเป็น บ้านหนองอาคูนบ้านหนองอาคูนพี่น้อง ปกติน้ำก็จะท่วมท่วมถึงเบิดแถบนี้ ซ้าย ขวา ท่วมเบิด จนถึงตีนถนนใหญ่เลย ไทยบ้านเขาก็จะพากันมาอยู่ตามถนน ลาดยาง แต่พอเขา ลมหนาวเนาะอาทิตย์หนึ่งผ่านไปอ่ะ น้ำหายไปหมดเลย ตอนนี้ลำห้วยทับทันก็แห้งแล้วเริ่มแห้งแล้ว กักน้ำไว้กันเด้อ เห็นบอตอนนั้นเขามาแถบนี้แบบว่าน้ำท่วมหมดเลยนะน้ำท่วมหมด ตอนนี้น้ำหายไปหมดเลย ผู้ใดว่ามองนี้สูงพี่น้องเบิ่งเฮาเด้อ สิมาหาสื่อทีแถบนี้นะกรุณาถมที่ไม่พอก็ต้องสร้างเสาสูงขึ้นอีกนะจ๊ะงวดที่แล้วมาที่วัวแล้วควายก็อยู่บนทางเลยนะคะน้ำขึ้นมาถึงนี่ตรงนี้เขาก็มารับซื้อไส้เดือนกันตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เนาะเราจำได้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยน้ำถึงนี่เลยเนี่ย ตีนถนนนี่นี่เลย เราถึงบ้านหนองอาคูนบ้านหนองอาคูนแล้ว เราถึงแล้ว บ้านหนองอาคูนพี่น้อง ด้านซ้ายมือก็จะเป็นโรงเรียนบ้านหนองอาคูน ด้านหน้าก็จะเป็นทางโค้งนะหน้าโรงเรียน เขาจะมีการตีเส้นจราจรเด่นชัดมาก นี่แต่ตอนนั้นแถบนี้ก็คือน้ำท่วมเบิดแล้วว่ามันสูงนะพี่น้องแต่บ่พ้นน้ำเนาะ น้ำท่วมเบิด อีหลีอะหลอเลย อีกห้ากิโลห้วยทับทัน เนี่ย ตอนนั้นแถบนี้คือท่วมเบิดพี่น้อง ตรงไปห้วยทับทันสุรินทร์ตอนนั้นน้ำท่วมเบิด ตอนนี้น้ำแห้งไปหมดแล้วเห็นไหม น้ำแห้งเบิดล่ะพี่น้อง ฟังพี่ ตอนนี้ก็จะลงห้วยทับทันต้นข้าวเสียหายหมด เน่าแล้วก็เปื่อยไปเลยค่ะ ตอนนี้ก็นกกระยางขาวเต็มไปหมดเลยมาหากินน้ำบรรยากาศก็คือกลิ่นฟางเน่าจาก นี่แถบนี้ตอนนั้นถ้ามาคือน้ำไหลข้าม น้ำมันไหลข้ามทางเลยเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้น้ำหาย เฮือนแถบนี้ก็โดนน้ำท่วมหมดเลยนะ แล้วว่ามันสูงเป็นดอนนะแต่ไม่ใช่เลยเนาะ น้ำมันผ่านได้พี่น้อง น้ำมาทางพี่กระลายนี่ ด้านนู้นก็จะมาจากเอ่อ บ้านปราสาทเนาะอุทุมพรอะไรเงี้ยลำห้วยหนอง ไหลลงห้วยทับทันนี่เห็นบ่นี่ ทิ้งไว้คือคราบตะไคร้ข้าวที่มันฟื้นได้มันก็ฟื้น ตอนนั้นโอ้ ป้าก็ไหลขามทางตรงนี้แหละพี่น้อง ปลาคงปลาเข็งปลาคอนี่ไหลขามแถวนี้ตอนนั้น ไหลจากฝั่งนี้อ้อมมาฝั่งนี้ แห้งเบิดแล้ว อีกห้ากิโลและสี่กิโลห้วยทับทันค่ะ ตอนนี้ ด้านหน้าจะขึ้นเนินจ้ะก็จะเป็นป่ายางพารา ด้านโน้นก็จะเป็นบ้านปราสาทแล้วก็บ้านน้องน้อง น้องห้าเห็นวะไม่ใช่สิบ้านน้องอย่างพี่น้อง ที่เป็นชุมชนลาวมาตั้งอ่ะแต่ก่อนเนี่ย บ้านน้องเนี่ย บ้านโนนดังบ้านปราสาทอ๋อบ้านปราสาทบ้านโนนดัง มีทางลัดไปบ้านโนนดังบ้านปราสาทแล้วก็ตัวปราสาทห้วยทับทัน ทางลัดก็ยังเป็นทางเกวียนอยู่นะเคยไปอยู่จ้ะเพราะว่าเออ มีของเด้อค่ะเด้อของดำของขแมรนี่ค่ะชุมชนด้านหน้าเขาทำของ อ๋อตรงนี้จะเป็นที่ว่าการของผู้ใหญ่บ้าน อ๋อ ฝั่งนี้เราก็จะเห็นยางพาราเห็นบอสวนยางพาราเป็นปี ก็
ถ่ายก่อน
ถ่ายรูปค่ะแต่เราไม่ได้ช่วยปิ้งนะ ไม่ถ่าย
แชร์ปิ้งเลยปิ้งเลยแชร์ให้หน่อยดูปิ้งเอง
อัน
ตอนนี้มาย่างไก่อยู่นะคะ
บรรยากาศหน้าหนาวบ้านเราเนาะลมก็พัดบ่อยๆ
อันนี้ยังไม่ค่อยนาน
อ่ะแล้วเขาแข่งเรือมือใดพี่อัน
ที่แปด
เป็นเดือนหาบอก
แปด
เอ้า
แปดเดือนหนา
ลอยกระทงวันที่
แปด
แปดอ๋อกลางเว้นกะแข่งเรือกลางคืนกะลอย
แมน แมนอยากมีหมอลำดูบ่ถาเบิ่งก่อนเป็นติดต่อหมอลำ แต่ไม่รู้จะลงตรงไหนหมอลำนี่ก็ได้
มีพอได้มีเทศกาลตีกันใช่ไหม
ไม่ ไม่มีก็ตี
ไม่มีก็ตี
<laughs> เป็นเป็นอะไรเป็นประเพณี
เป็นประเพณีของเขา ของม่านจ้ะ
ประเพณีการตีกันมีอยู่แล้ว
อ๋อบ้านหนองแคนก็วันที่เจ็ดเนาะก่อนเดี๋ยวเราจะต้องไป ถ่ายรูปเด็กๆเพิ่นแห่เขา โอ้ยเนี่ยแต่เพิ่นเพิ่นทำน้ำจิ้มแซ่บแซ่บวันนั้นแบบ
วันนี้ไม่มีเลย
ปลาแดกมื้อนั้นแซ่บแซ่บ
วันนี้บ่มีเลยด้วย
เฮ็ดบ่ทันบ่
จะไปหาพริกหาปลาร้า
อ๋อ นี่เราก็ไม่ถ่ายหน้าแม่ค้านะ
อย่าถ่ายนะ
เดี๋ยวแม่ค้าฟ้อง
ไม่ต้องถ่ายนะ
เขาไม่ถ่ายนะคุณพี่ โอ้อันนี้เพิ่นก็ใช้ไม้ไผ่ไม้ไผ่ก็หายากเนาะคุณพี่เนาะบ้านเราไม่ค่อยมีไม้ไผ่
มวย